สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มีชื่อตอนว่าขอบคุณนะบอนนี่ซึ่งในตอนนี้ก็จะเริ่มเนื้อหาใหม่ตอนที่แล้วซึ่งหลังจากที่แซเทิร์นเขานั้นดักฟังเรื่องราวต่างๆทั้งหมดหลังจากนั้นคิซารุนั้นก็ได้เดินทางมาที่เอ็กเฮดโดยที่มีเหล่าทหารเรือนั้นติดตามมาด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเอ็กเด็กที่ได้มากับคิซารุ โดยที่ในตอนนั้นก็จะได้อธิบายนะว่าเวกาพังเขานั้นเพิ่งย้ายมาสถานที่แห่งนี้ได้ไม่นานหลังจากที่ภาคห้าสามได้มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เวกาพังเขานั้นไม่รู้นะว่าที่ห้องทดลองเนี่ยมีการดักฟังการคุยกันของพวกเขา หลังจากนั้นคิซารุก็ได้ยินแมลงสื่อสารแซเทิร์นเพื่อให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นได้ติดต่อกันโดยที่แซเทิร์นก็ได้บอกนะว่าเขาเนี่ยรู้นะว่าเวกาพังนั้นกำลังติดต่อโจรสลัด แต่ว่าคุมะมีร่างกายที่ยอดเยี่ยมสำหรับใช้ในการสร้างร่างโคลนเพราะฉะนั้นแซเทิร์นก็เลยยอมปล่อยเรื่องราวพวกนี้โดยที่มีข้อแม้สามข้อนั่นคือข้อแรกเนี่ยคุมะนั้นจะต้องกลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแทนที่เจ็ดเทพคนเก่าที่เพิ่งพ่ายแพ้กับเอสไปก่อนหน้านี้ ข้อสองนั่นคือคุมะเขานั้นจะต้องกลายเป็นอาวุธมนุษย์โดยการเข้ารับการผ่าตัดเป็นไซบอร์ก และข้อสุดท้ายนั่นคือจิตใจของคุมะจะต้องถูกลบไปเมื่อการผ่าตัดนั้นสิ้นสุดซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นเวกาพังเขานั้นก็โกรธมากแล้วก็บอกนะว่าการลบจิตใจของไซบอร์กเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าเขาเลยนะ แต่ว่าแซเทิร์นก็ตอบกลับไปนะว่านายไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง แต่ว่าเมื่อเราตัดภาพไปมองที่คุมะเรากลับได้เห็นว่าคุมะนั้นร้องไห้ดีใจเพราะว่าในที่สุดเขานั้นก็สามารถช่วยเหลือบอนนี่ไว้ได้ หลังจากนั้นเวกาพังก็ได้เริ่มอธิบายนะว่าการผ่าตัดของบอนนี่มันต้องใช้เวลาทั้งหมดหกเดือนและหลังจากนั้นบอนนี่นี่ก็ต้องพักฟื้นไปเวลาหนึ่งปี ส่วนการผ่าตัดของคุมะต้องใช้เวลาสองปีเพราะฉะนั้นแซเทิร์นก็เลยบอกนะว่าจะใช้บอนนี่เป็นตัวประกันและถ้าเกิดบอนนี่ได้รับการรักษาจนหายมันก็มีความเสี่ยงที่คุมะนี่จะหนีไปพร้อมกับบอนนี่เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผ่าตัดบอนนี่เป็นเวลาหกเดือนแล้วเนี่ยบอนนี่เนี่ยจะต้องอยู่ในการดูแลของรัฐบาลโลกไปเวลาหนึ่งปี และก่อนที่คุมะนั้นจะถูกลบความทรงจำคุมะนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้พบบอนนี่หลังจากที่บอนนี่ได้รักษาตัวเสร็จ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าคุมะเขานั้นยอมรับเงื่อนไขของแซเทิร์นแต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนนั่นคือการขอให้บอนนี่เนี่ยกลับไปอยู่ที่อาณาจักรซอเบตเพื่อไม่ให้บอนนี่นั้นสงสัยและก็รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าแซเทิร์นเขานั้นยอมรับข้อตกลงเพราะว่าตราบใดที่พวกเขานั้นอยู่ในสายตาของรัฐบาลโลกเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันทั้งนั้น และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นคุมะบอนนี่เวกาพังเซโทมารุอยู่ในการในช่วงเวลาพวกนั้นสกิซารุเนี่ยก็ได้เข้าร่วมปาร์ตี้พิซซ่าหรือแม้กระทั่งการเต้นรำร่วมกับพวกเขา และหลังจากที่ผ่านไปหกเดือนบอนนี่เนี่ยก็ได้กลับไปที่อาณาจักรซอเบตโดยที่มีพวกของราชินีคอนนี่คอยต้อนรับอยู่ในตอนนั้น และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นนะว่าทีมแพทย์ของรัฐบาลโลกเนี่ยคอยดูแลบอนนี่ไปอย่างดี แต่ว่าความจริงแล้วทีมแพทย์พวกนั้นพวกเขานั้นคือ ซี พี เอ็กซ์ ที่ได้มีการปลอมตัวเข้ามานะฮะ และหลังจากส่งบอนนี่เสร็จคุมะก็ได้บอกลาบอนนี่พร้อมกับพูดทิ้งท้ายนะว่าขอบคุณที่เกิดมานะบอนนี่ โดยที่บอนนี่ที่ไม่รู้นะว่าจะไม่ได้เจอคุมะอีกต่อไปเนี่ยเธอนั้นก็ทำแค่หัวเราะแล้วก็จากกันเท่านั้น หลังจากนั้นคุมะเขานั้นก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะเจ็ดเทพโจรสลัดคนใหม่ แล้วก็ได้มีการตัดภาพไปแต่ละคนนะฮะว่าในตอนที่ได้อ่านข่าวนั้นมีความรู้สึกไงกันบ้าง โดยที่โดฟามิงโกเขานั้นก็พูดขึ้นมานะว่าจอมป่าถึงคุมะดูเหมือนจะมีตัวร้ายเพิ่มขึ้นมาอีกคนละแฮะ ส่วนทางด้านโรบินที่ในตอนนั้นเป็นมิตรออซันเดย์เนี่ยเธอนั้นก็ถามคอคอไดนะว่าสนใจหรือเปล่า แต่ว่าคอคอไดในตอนนั้นก็บอกนะว่าไม่สำคัญหรอกเธอจัดการเจ้าคนที่เห็นเรือฝนเทียมไปหรือยัง ส่วนทางด้านอวิด้าเธอนั้นก็พูดนะว่าเจ้านี่ตัวใหญ่พอๆกับหนวดขาวเลยแฮะ นี่เจ้าโคบี้คิดว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันล่ะระหว่างฉันกับเขา ซึ่งโคบี้ที่อยู่บนเรือในตอนนั้นก็ต้องเอาใจอวิด้าแล้วก็บอกนะว่ามันก็ต้องเป็นท่านอวิด้าอยู่แล้ว ส่วนทางด้านบนเรือหนวดขาวเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าหนวดขาวมาก็หนวดดำหรือแม้กระทั่งจินเบย์นั้นกำลังอ่านข่าวเรื่องนี้ ซึ่งในตอนนั้นจินเบย์ก็ได้อ่านข่าวว่าอดีตราชาดูเหมือนในตอนนี้โลกของโจรสลัดจะเปลี่ยนไปแล้วสินะ ส่วนทางด้านแฮนค็อกเธอนั้นไม่ได้สนใจแล้วก็บอกนะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันยังไงซะฉันก็จะไม่ได้เข้าประชุมอยู่แล้ว ส่วนทางด้านโมเรียนก็ได้หัวเราะแล้วก็บอกนะว่ามนุษย์ที่มีปุ่มเนื้อเนี่ยนะนี่มันพลังบ้าอะไรกัน และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่คุมะที่กำลังเขียนจดหมายหาบอนนี่ซึ่งดูเหมือนในตอนนั้นคุมะเนี่ยกำลังเดินทางไปยังเกาะมากมายแต่ว่าในหน้าสุดท้ายเราก็จะได้เห็นเอาลูฟี่เขานั้นกำลังวิ่งหนีเสืออยู่ในป่า เพราะว่าในตอนนั้นคุมะเขานั้นได้มาที่หมู่บ้านฟูชาพร้อมกับมีแมลงสื่อสารจากรัฐบาลโลกที่ติดต่อมานะว่าบาโทโลมิคุมะตอนนี้มีคำร้องมาจากรัฐบาลโลกว่าแต่ตอนนี้นายอยู่ที่ไหนน่ะ คุมะนั้นก็ได้ตอบกลับไปนะที่อีทบู ว่าแต่มีคำสั่งอะไรกัน และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ